สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ มีชื่อว่า The Stranger อำมหิตฆ่าไม่สน The Stranger Chapter หนึ่ง เรื่องย่อคร่าวๆนะครับ ก็เกี่ยวคู่รักคู่หนึ่งที่ไปพักในกระท่อมกลางป่านะครับ และอยู่ๆคืนนั้นก็เจอฆาตกรจะมาไล่ฆ่าเขา ทั้งๆที่เขาอยู่ในบ้านเลยนะครับผม เรื่องย่อก็มีเท่านี้เองเลยนะครับผม เป็นหนังไล่ฆ่าแบบรุ่นเดอะเลยนะฮะ คราวนี้เนี่ยเขาเอามารีเมคทำใหม่เป็นหนังไตรภาคนะครับผม อ่ะ และนี่ก็เป็น Chapter หนึ่ง นะครับ บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยผมคาดหวังแบบสุดๆเลยนะ แต่รีวิวจะออกมาเป็นยังไง ก็ไปฟังกันเลยครับผม และหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าผมคาดหวังเยอะไปหรือเปล่านะฮะ ตอนดูเนี่ยมันเลย fail fail นะครับ เพราะหนังเนี่ยมันเชื่องช้าซะจนน่าหงุดหงิดเลยนะฮะ มุกแบบผุบหลังโผล่หน้าเนี่ยโดนใช้ซ้ำทั้งเรื่องจนมันเปื่อยเลยนะฮะ อ่ะอย่างเช่นซีนนี้นะครับที่นางเอกเนี่ยมันกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ และไอ้ข้างๆเนี่ยเป็นฆาตกรที่ใส่ผ้ากระสอบคลุมหัวเนี่ย คือนางเอกมึงก็ยังไม่เห็นไม่รู้สึกอะไรอยู่ข้างๆมั่งเลยหรือไงวะ คือไอ้มุก feel แบบเนี้ยมันมีทั้งเรื่องเลยนะครับผมแบบอยู่ข้างๆแต่ตัวละครมันมองไม่เห็นอย่างเงี้ย ในขณะที่อยู่ที่กลางป่าอย่างเงี้ยมีคนวิ่งเข้ามาหาใกล้ๆเนี่ยมันก็ต้องได้ยินเสียงวิ่งเสียงที่เท้าเนี่ยมันเหยียบใบไม้ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหยียบพื้นกุมตำตุ้มตั้มแต่เหล่าตัวเอกแม่งไม่ได้ยินราวกับหูตาบอดไปหมดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดไปหน่อยนะ โอเค ถ้ามันใช้รอบสองรอบเนี่ยผมว่ายังพอซื้อนะ แต่คราวนี้เนี่ยมันใช้มุกนี้เนี่ยยาวจนแบบตั้งแต่ต้นเรื่องจนท้ายเรื่องเลยนะครับผม แต่ผมก็ยอมรับนะครับว่า The Stranger ภาคนี้เนี่ยก็ยังคงกลิ่นอายของเขาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความกดดัน ความเงียบ ความดุ ความอำมหิต คือยังมีกลิ่นอายของภาคต้นฉบับได้อย่างแบบแนบเนียนเลยนะ สิบยี่สิบ กว่าปีก่อนหนังเนี่ยมันมาทรงยังไง ปัจจุบันมันมาทรงแบบเดียวกันเป๊ะเลย มองในมุมดีเนี่ยมันก็รู้สึกได้ถึงความเป็น original ของมันอยู่ แต่มองอีกมุมนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้ความเชื่องช้าในแบบ original ของมันเนี่ยมันตกยุคไปแล้วหรือเปล่า และถึงแม้ว่าหนังจะวางตัวว่ามีภาคต่อ แต่แค่ภาคแรกเนี่ยก็แทบไม่เหลือร่องรอยความลุ้นใดๆให้ไปสู่ภาคหน้าได้เลยครับ ทั้งเบาะแส ทั้ง character ที่จนจบแล้วเนี่ยก็ยังไม่เห็นการพัฒนา หรือถ้าจะวางไปภาคต่อเนี่ยตอนจบเนี่ยมันก็ควรจะเหลือเชื้อไฟความแค้นเอาไว้หน่อยหรือเปล่า หรือว่าไอ้ตัวพระนางเนี่ยจะเป็นเหยื่อแม่งไปทั้งสองสามภาคเลย อันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเล่าไปยังไงนะในภาคต่อไป แต่เอาวะ สุดท้ายเนี่ยผมก็ยังไปในทางที่ชอบมากกว่าแหละ ฆาตกรหน้ากากพ่อแม่ลูกเนี่ยมันยังเป็นหนังในตำนานที่ผมยังตราตรึงใจอยู่เสมอนะครับผม ยังไงก็ต้องดูอ่ะอ่ะสำหรับผมนะครับผม สรุปนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมให้คะแนนไปที่ เจ็ด คะแนนนะครับผม ให้เพราะความเท่ของเหล่าฆาตกร แล้วก็ความนอตาเจียของผมเองนะฮะ แล้วเพื่อนๆที่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ